ตัวนี้เป็น GAZi แท้ความสูง320 มิลนะเป็น GAZi แท้ Rebound RX X-MAX ตรงรุ่น ก็1คู่นะครับมาแบบนี้1คู่แล้วก็จะมีบูทกับตัวปรับแถมมาไม่รอช้าเดี๋ยวตามมาเลยเดี๋ยวผมพาไปติดตั้งให้ที่ตัวรถพร้อมน็อตด้วยนะครับผม เนี่ยประมาณนี้โอเคไหมเดี๋ยวไป test ให้ดูนะ ไปกันเลย
Bounce.
โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่กุ้งแสงสว่างมาเวลาไหนก็จัดให้นะลูกค้ามาจัด GAZi แท้ Rebound พร้อมติดตั้งแล้วก็น็อตด้วยนะชุดหนึ่งไม่รอช้าเดี๋ยวพาไปติดตั้งที่ตัวรถเลยมาเวลาไหนก็จัดให้หมดแหละเพราะว่าได้ตังค์เอาหมดแหละตัวนี้เป็น GAZi แท้ความสูง320 มิลนะเป็น GAZi แท้ Rebound RX X-MAX ตรงรุ่น ก็1คู่นะครับมาแบบนี้1คู่แล้วก็จะมีบูทกับตัวปรับแถมมาไม่รอช้าเดี๋ยวตามมาเลยเดี๋ยวผมพาไปติดตั้งให้ที่ตัวรถพร้อมน็อตด้วยนะครับผม ก็วันนี้ปังมากขายดีด้วย ก็สนใจก็สอบถามได้เลยมาตามมาวัยรุ่น ของเดิมเป็นไรนะไม่เฟี้ยวเหรอ ลูกค้าบอกว่าของเดิมไม่เฟี้ยวนี่มาดูใกล้ๆนะครับรถก็แต่งมาเรียบร้อยแล้ว เข้ามาดูประมาณนี้ รถแต่งมาแล้วนะมีเบาะแต่งมาแล้วโช้คหลังก็แต่งมาแล้วแต่ลูกค้าบอกว่าไม่เฟี้ยวต้องจัด GAZi ถึงจะเฟี้ยว ถ้าใจดีอัดปลายสเตนเลสก็มึงเกลือแดกสุขุยเลยเฮ้ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากโหลดหน้ามาเรียบร้อยนะคันนี้โหลดหน้าเซ็ตน้ำมันมาเรียบร้อยแล้วก็เป็นขาตั้งข้างตัวเตี้ย แต่งมาแล้วแหละแล้วก็เบาะนี่น่าจะเป็นของอะไรเนี่ย เบาะอะไรเบาะเพลินโคราชเหรอ เบาะเพลินนะเบาะเพลินโคราชนะ สองตอน แล้วก็โช้คจัดมาแล้วแต่ลูกค้าบอกว่าอยากจัดแบบจบๆไปเลยก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เลยแล้วกันครับผมแล้วก็ชุดน็อตด้วยนะน็อตเลสมาดูใกล้ๆนี่ น็อตเลสตัวผู้ เบอร์14นะผู้2เมีย2แล้วตัวล่างเพราะว่ามันต้องเปลี่ยนนะไม่งั้นมันจะสั้นเกลียวมันจะกินแค่ไม่กี่เกลียวผมก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้า อ่ะลุยเลยครับผม มาจับรถด้วยหรือพี่ ก็อยู่เฉยๆก่อนเดี๋ยวจะบอกให้จับ จับรถไว้ จับไว้เฉยไม่ต้องจับอะไรมาก เดี๋ยวเทียบจากของเดิมนะของเดิมเขาใส่กี่มิลมา ก็สูงน่าจะเท่ากันนะ ของเดิมก็สูงเท่ากันนะ เตี้ยกว่าด้วยซ้ำไป310ด้วยซ้ำไป แต่เดี๋ยวผมตั้งระดับไว้อยู่ที่10ระดับนะเพราะว่าผมจะเซตค่ามาตรฐานเลย ก็ประมาณ10ระดับที่ผมล็อกไว้ ประมาณนี้อีกข้างหนึ่งก็ ปล่อยเลย เดี๋ยว เอาตัวนี้ออกก่อนเรียบร้อย ก็เดี๋ยวใส่น็อตเลสเข้าไปด้วย จะวนเท่ากันไหมเทียบน็อตดูก่อน เท่ากัน ติดตั้งก่อนฝั่งซ้ายเข้าไปนะครับผมตัวนี้จะหันออกข้างหลังนะแล้วก็ตัวสติกเกอร์ GAZi ก็จะโชว์อยู่แล้วแล้วก็ใส่เข้าไปครับ ผู้เมียหัวเฟืองใส่เข้าไปเลยครับ ตัวล่างก็เป็นน็อตเลสหัวเฟืองนะครับผม ปึ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึง กดไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งปล่อย บล็อก12หายไปไหนวะ นั่นบล็อก14โอเคปล่อย เรายังไม่ได้ขันนะแล้วไปหาถุงไอ้นั้นให้พี่หน่อย ถุงหิ้วกันน็อตเป็นรอย ก็อีกข้างหนึ่งก็ใส่แบบเดียวกันไปเลยนะครับผมใส่ตัวบนเข้าไปก่อน ปึ๊บใส่น็อตร้อยไว้ครับผมเป็นผู้เมียครับตัวนี้ไม่มีเกลียวนะมันจะเป็นผู้เมียแต่ถ้าตัวล่างจะเป็นเกลียวในตัวครับผม ใส่เข้าไป ตัวล่างก็ แบบนี้ กดตูดรถอีกนิดนึง กด โอเค เอามือหมุนเข้าไปก่อน กดอีกดิ โอเคยังไม่แน่นนะปล่อยก่อน เราก็เช็คดูก่อนว่าสปริงอะไรอยู่ยังไง แล้วก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ถุง ใส่ก่อนยิงนะเดี๋ยวน็อตมันเป็นรอยยิงตัวล่างก่อนครับเบอร์12ยิงเข้า โอเคเรียบร้อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เรียบร้อยตัวบนก็เช่นทำเหมือนเดิมเลยครับผม ตัวบนก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ยิงเสร็จแล้วก็ใช้น็อต ใช้ประแจจับนะตัวบนก็จะเป็นผู้เมียเบอร์4นะ กันรอยไว้ถ้าเราไม่ใส่มันก็ ไม่เป็นอะไรก็ อันนี้ใส่ไปมันก็ช่วยได้เยอะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บของให้พี่หน่อย นี่นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับการติดตั้งโช้คหลังเป็นโช้ค GAZi นะครับส่วนในกล่องในลังตัวนี้แถมที่มากับชุดโช้ค GAZi ก็ ให้ลูกค้าไปเลยไม่ได้เก็บไว้นะก็แถมให้ลูกค้าไปเดี๋ยวเอารถลงมาปุ๊บเสร็จแล้วผมจะพามาดูทรง ตัวนี้ก็โหลดหน้ามาแล้ว นี่ หนึบๆเลยนะครับผมจบสุดแล้วในบรรดา โช้คชั่วโมงนี้ ก็จะประมาณนี้ มาดูฝั่งนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับผม จริงๆแล้วมันดูไปเหมือนสูงเนาะเพราะว่า บางไม้ก็จะ ยาวไปหน่อย ชั่วโมงนี้ถ้ารถซิ่งๆจริงๆแล้ววัยรุ่นเขาไม่ใส่นะเอาออกไม่ใส่เมื่อก่อนจะขายดีมากมาลอซี่อะไรอย่างงี้ชิวสายมาลอซี่ชิวสายพัดนครสวรรค์ฟ้าให้บิดอะไรอย่างงี้เมื่อก่อนขายดี ทุกวันนี้วัยรุ่นเขาไม่ใส่เลยเขาเอาออกหมดเลยแต่นี่ก็กันแมลงนะขี่ทางไกลได้สบาย ต้านลมด้วยถ้าผมขับนี่จมูกบานกว่าเดิมอีกแล้วตั้งใส่เนี่ยดีนะดีที่สุด ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะขี่ให้ดูนะทรงก็ประมาณนี้นะครับผมหนึบๆนี่ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ เอายังเนี่ยประมาณนี้นะครับผมทรงตอนนี้25 องศามาเวลาไหนจัดให้ได้หมดแหละได้ตังค์เอาหมดแหละไม่ใช่เหมือนลุงน้องผมนะทำโอมไหมเฮ้ยอย่างเร็วเลยจะไปหาสาวโอ้โห เนี่ยประมาณนี้โอเคไหมเดี๋ยวไปเทสให้ดูนะ ไปกันเลย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว นี่ครับมาดูเวลาเราเบรกหน้านะเบรกหน้ามันก็โช้คก็ต้องเด้งแบบนี้นะ พอเราเบรกหลังเห็นไหม อุ้ยเอาดีปันหมาวะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับส่งงานได้เลยก็ส่งประมาณนี้ก็ขี่ง่ายๆสนุกสนุก ประมาณนี้เลยเรียบร้อยนะครับผมอะไหล่ที่ร้านมีทุกอย่างเลยนะเกี่ยวกับพวกตระกูล X-MAX Forza ก็สนใจก็สอบถามได้เลยนะครับถ้ายังไงก็ฝากน้องๆกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะช่องกุ้งแสงสว่างอย่าลืมไปดูกันนะรถใครก็ฝากแชร์ด้วยเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเรามีเทคนิคดีๆมีคลิปดีๆให้ดูตลอดให้ชมตลอดนะครับผมสนใจก็สอบถามได้เลยพบกันคลิปต่อไปเมืองเกรสเดสด้วยสวัสดีครับ